สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวกันค่ะ สูตรนี้จะมีสีแปลกใหม่เพราะเราใส่ดอกอัญชันด้วย วิธีทำก็ง่ายมากๆ สำหรับส่วนผสมจะวางไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ใช้มะนาว หนึ่ง กิโลและดอกอัญชัน หนึ่ง หยิบมือ ดอกอัญชันก็จะให้สีที่สวย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ และส่วนผสมสำคัญก็คือเกลือและ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ คือสารชำระล้างทำความสะอาดที่ทำให้เกิดฟอง ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นมะนาวเป็นชิ้นเล็กๆ จะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ มะนาวมีความเปรี้ยว และความเปรี้ยวของมะนาวนี่เองค่ะ ที่จะช่วยชำระล้างทำความสะอาด ขจัดคราบไขมันได้ดีทีเดียว หน้าฝนแบบนี้มะนาวถูกมาก เราสามารถนำผลสดมะนาวมาทำน้ำยาล้างจาน หรือนำไปทำน้ำหมักมะนาว และน้ำหมักมะนาวก็สามารถทำเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์ได้นะคะ พอหั่นจนครบ หนึ่ง กิโลแล้ว จากนั้นเราจะนำไปต้ม การต้มก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรค ทำให้น้ำยาล้างจานไม่เสียง่ายนั่นเองค่ะ และความเปรี้ยวของมะนาวก็จะรวมอยู่ในน้ำที่เราต้ม จากนั้นก็ใส่ดอกอัญชันลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ นอกจากดอกอัญชันแล้วเราสามารถใส่เป็นผงขมิ้น หรือจะเป็นชาไทยก็ได้ค่ะ ก็จะได้ทั้งสีและกลิ่น กลิ่นหอมๆเหมือนชามะนาวเลยค่ะ น้ำที่ใส่ตอนต้มก็ใส่ประมาณ สอง ลิตรนะคะ ต้มพอน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เราจะได้สีของดอกอัญชันประมาณนี้ จากนั้นยกลงจากเตาและพักไว้ให้อุ่นๆ ตอนนี้น้ำต้มมะนาวก็เย็นลงแล้วก็นำมากรอง สำหรับกากของมะนาวก็บีบน้ำออกให้หมดเลยค่ะ หลายคนถามว่ากากเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง คงใช้ทำอะไรไม่ได้นอกจากปุ๋ย ตอนนี้เราก็ได้น้ำต้มมะนาวแล้ว ต่อไปมาผสมกันเลยค่ะ ใช้ เอ็น เจ็ดสิบ ครึ่งกิโล ถ้าไม่มีตาชั่งก็กะเอานะคะ สำหรับถุง หนึ่ง กิโลที่บ้านก็ทำได้สองครั้ง เอ็น เจ็ดสิบ จะหน้าตาแบบนี้ข้นๆเหนียวๆ ซึ่งจะละลายได้ดีกับเกลือ เกลือที่ใช้วันนี้จะเป็นเกลือแกงเลยค่ะ ใส่หนึ่งถุงไปก่อน สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือช่วยละลาย เอ็น เจ็ดสิบ และช่วยทำให้น้ำยาล้างจานข้นหนืด บางคนทำออกมาแล้วน้ำยาล้างจานเหลวไม่ข้นหนืด ก็ขึ้นอยู่กับเกลือนะคะ ถ้าเกลือที่ใช้ผสมไอโอดีนมากไปก็จะทำให้เหลวได้ คนผสมให้ได้ลักษณะเป็นแป้งเปียกแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำมะนาวที่ต้มไว้ทยอยใส่ลงไปทีละครึ่ง คนผสมจนเข้ากันดี แล้วใส่เพิ่มลงไปทั้งหมดเลยนะคะ สูตรนี้เราจะได้น้ำยาล้างจานที่เสร็จแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ลิตรเลยค่ะ สำหรับน้ำยาล้างจานทำเองเราสามารถใช้เป็นมะนาวหรือมะกรูด หรือจะเป็นสับปะรด มะขามเปียกได้หมดเลยนะคะ และทุกฤดูกาลเราสามารถทำน้ำยาล้างจานได้ค่ะ คนผสมจนได้ที่แล้วก็จะได้ลักษณะข้นหนืดแบบนี้ ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไป วันนี้เราใช้น้ำเปล่าประมาณ สี่ถึงห้า ลิตร เราทำใช้เองขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ว่าจะชอบความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเข้มข้นเกินไปก็จะทำให้มือเหี่ยวได้นะคะ เพราะมะนาวมีความเป็นกรด ใส่น้ำลงไปทีละสองลิตรก่อน คนจนเข้ากันดีแล้วใส่เพิ่มนะคะ สำหรับการคนผสมก็ควรจะคนในทิศทางเดียวกัน จะช่วยทำให้ส่วนผสมเข้ากันดีเร็วขึ้น ตอนนี้เราก็ใส่น้ำจนครบ สี่ ลิตรแล้วนะคะ ต่อไปก็ตรวจเช็คความข้นหนืด สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เกลือจะช่วยทำให้ความข้นหนืดเพิ่มขึ้น หรือถ้าข้นเกินไปก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปได้ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็รอให้ฟองยุบค่ะ เราจะพักแบบนี้ไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หรือข้ามคืนนะคะ อย่าลืมปิดฝากันมดกันแมลงด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะน้ำยาล้างจานที่ได้ มีสีม่วงของดอกอัญชัน ความข้นหนืดก็กำลังดี ต่อไปก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ น้ำยาล้างจานที่เราทำเองไม่ได้ใส่สารกันบูด อายุการใช้งานก็อยู่ได้ประมาณ หก เดือน แต่ถ้าบ้านใครมีสมาชิกเยอะ ปริมาณจานที่ล้างมีเยอะ ไม่ต้องรอถึง หก เดือนก็ใช้หมดแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ น้ำยาล้างจานสูตรมะนาวใส่ดอกอัญชันด้วย ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามMadamJaneด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ